อ่าวันนั้นคุณหมอมาบอกแม่ว่าน้องอ่ะ ก้านสมองตายแล้วจะบริจาคอวัยวะไหม แล้วแม่ก็จำฝังใจว่าน้องติ๋มเคยบอกกับแม่ว่า ตายไปก็เอาไปเผาทิ้งเปล่าๆสู้เอาไปให้คนที่เขารอคอยเยอะแยะแม่ก็ จำคำน้องคำนี้ ก็เลยตัดสินใจค่ะ
ถ้าคุณแม่ได้เจอกับลูกแม่อีกครั้งอ่ะแม่จะทำอะไร
แม่จะกอดแม่คิดถึง
กอดตัวเองเอาไว้ให้แน่นกว่าเดิมเธอเก่งมากแล้วนะที่ต้องเจอกับความรักที่มันทรมาน เก็บ
แม่คิดว่า
รอยยิ้มที่เคยสดใส
ลูกแม่ตายแต่ร่าง
เก็บเรื่อง
หัวใจยังอยู่ ตับยังอยู่ม้ามยังอยู่แต่อยู่กับใครเราไม่รู้
ไว้ เก็บมันเอาไว้
คนที่ได้อวัยวะน้องไป แม่ก็อยากจะบอกว่ารักษาสุขภาพให้ดี ก็ดูแลตัวเองให้ดี เพื่อจะได้เป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของครอบครัว เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูก พ่อลูกแม่เป็นคนดีเป็นคนจิตใจดีรักษาให้ดีลูก
กอดตัวเองเอาไว้ให้แน่นกว่าเดิมเธอเก่งมากแล้วนะที่ต้องเจอกับความรักที่มันทรมา
แม่คิดว่าลูก
น เก็บ
ลูกแม่ตายก็จริง
รอยยิ้มที่
แต่แม่ภูมิใจที่ได้สร้างบุญต่อให้ลูก สร้างคุณงามความดีให้ลูก
ทุกช่วงวัน
แล้วแม่ก็คิดว่าแม่ตัดสินใจถูก
เพื่อตัวเธอเอง Oh, oh, oh. Ooh, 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 oh.
ร่วมสมทบทุนการปลูกถ่ายอวัยวะและดวงตากับสภากาชาดไทย